โอ้ดอกไม้สวยมากใครเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง BOKEH TV
โอ้ยทำไมแสงสวยจังเลยเดินมาตรงนี้สิเดินมาตรงนี้สิ โอ้เด็กมีความสุขสดชื่นแสงแดดสวยมากตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ At Tree Resort เขาค้อนะคะทุกคน
จังหวัดอะไรเนาะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
โลจังหวัดไอเพชร อะไรนะเขาเรียกอะไรนะลูกเพชรภาษาอังกฤษว่าไง
เพชรภาษาอังกฤษว่า diamond
Diamond diamond อะไร
diamond complete
<laughs> ไม่ใช่แล้วมั้งสวยไหมตรงนี้สวยไหม บ้านเราก็จะประมาณนี้ใช่ไหมลูกใช่ไหม
ใช่
เป็นหลังเป็นเหมือนหลังคาเหมือน หมวกคนจีนเนาะใช่ไหมลูกประมาณนี้เนาะ ที่นี่ก็เป็นที่พักที่แรก
เราอยู่ห้อง10
ห้องหมายเลข10ใช่ไหม เดี๋ยวเขาบอกว่าตอนเย็นเนี่ยอากาศจะหนาว
เราสามารถลงไปนั่งข้างนอกได้ด้วยพ่อไปเล่นได้ไหม
ข้างล่างไปได้ไปได้เดี๋ยวค่อยไป
คือตอนที่หนูอยู่ตรงนั้นน่ะมันหนาวมากคือมันอุณหภูมิ 22 องศาและคือตรงนี้โคตรร้อน
เย็นสบายเลย เพราะว่าตัวนี้มันแดดแรงใช่ไหมเดี๋ยวเราพร้อมหรือยังเดี๋ยวเราลงไปรีวิว ห้องพักให้เพื่อนๆดูหน่อย
เราลงไปลงที่หัวไป
โอเคนะไปดูไป
เฮ้ยอันนี้เหมือนเดอะแจ๊สเลยนะทุกคน
ฮะอ๋อ
เดอะปีรีสอร์ท
อุ๊ยไม่มีหรอกรีสอร์ทที่นี่เยอะมากครับที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นอ่างรัตนัยนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับผม
อ้าวเหรออ่านไม่ได้ไงเหรอ
นั่นนะครับตอนเช้าเรารอลุ้นว่าตรงนี้จะมีทะเลหมอกไหม
นี่ไงหมอกเต็มเลย
ไม่ใช่แล้วควันโอเคครับไปเชิญเข้าไปในห้องไปดูซิว่าในห้องมีอะไรบ้าง
นี่นะคะก็คือเป็นสิ่งที่อยู่ในห้องเรานะ
นะคะแล้วทำไมรองเท้าใครเล็กจังรองเท้าหนูใช่ไหมสีฟ้า
นี่อ่ะ
อือหือ
ของแม่
แม่รองเท้าเล็กกว่าหนูเหรอ ตายแล้วโอ้โหทุกคนไป
โอ้
อะไรอ่ะ เหมือนคุณป้าเนาะแล้วก็แบบหายตัวได้ลูกเดือดโกซีเคต
ไม่มีตอนกลางคืนมันขยับได้เองนะ
มันใครมาเองกลางคืนนี้ใช่ไหม
ใช่
คอยดูหนูจะแอบมองดู
เกนเนเกนเนเกน
เดี๋ยวทุกคนครับเข้ามาตั้งนานครับเปิด YouTube ไม่เป็นนะครับเพื่อนๆทีวีก็มี อันนี้เป็น โซฟานั่งสบายแล้วก็เตียง king size เลยตอนเย็นจะหนาวนะครับ
ไม่ปิดประตู
เอาแบบดีไหมไม่ต้องปิดกันลูกไม่ต้องปิดก็ได้อ่ะโอเค
อันนี้ก็จะเป็นทรัพย์สินภาระของเรา
อันนี้คือที่นอนลองขึ้นนอนสิว่าเตียงนุ่มไหม ขึ้นไปเลยนอนอีกเชนิดนึงโอเคเป็นไงลูก ได้ไหมได้ไหม
พี่ว่าได้
แล้วเราหนาวขนาดนี้แล้วผ้าห่มมันจะไหวไหมลูกนี่คือผ้าห่มนะทุกคน
ไม่ค่ะผ้าห่ม
อ๋อไม่ใช่เนาะผ้าคลุมเตียงขอโทษขอโทษโอเค โอเค เดี๋ยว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 ดนตรีสยองมา
จินนี่จิน
ไม่ใช่ให้มันมีโยกไอโยกมาได้
N N N N
ชอบสงสัยโยกทั้งคืน แล้วเนี่ยเอา
N N N N
อ่ะโอเคมาดูตรงนี้สิมีอะไรบ้างเร็ว มา
อันนี้
คุณแม่ น่ะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนอ่ะเร็วค่ะเร็ว
ตกใจหมดอันนี้ก็จะเป็นเมนูของที่นี่
อ๋อ
เขาสามารถสั่งได้ถ้าสมมติจะเรียกก็ให้กดสูง
โอ้นะ
แล้วก็นี่จะเป็นทิชชู่ค่ะทิชชู่หรูมาก
อ๋อโอเคโอเค
หรูจริง
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะทานอะไรเนี่ยมีไหม
จะไปทานหมูกะทิ
อุ้ยน่าอร่อยมากเลยแม่ต้มยำทะเลข้าวผัด
มีไข่ตุ๋นด้วยมีไข่เจียว
โอ้แต่ สุดยอดสุดยอดอ่ะ
อุ้ยมี
จ้ะจ้ะออกแบบดีมากเลยเนาะที่นอน
ไก่มะระด้วย
ใหญ่มาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นมินิบาร์นะเพื่อนๆมินิบาร์ อันนี้คือทานได้ใช่ไหมแม่
ได้ฟรี
อ๋ออันนี้คือเขาช่องกาแฟ แล้วก็มีน้ำดื่มเนาะนี่ครับ น้ำดื่ม เกิดอะไรขึ้นแม่
ขาแม่โดนอันนี้
อีแม่เราก็ตกใจเมื่อกี้นี่คือทุกคน เก้าอี้โยกเองได้แล้วยังไม่พอครับได้ยินเสียงด้วยเมื่อกี้มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยทุกคน สยองสยิมกึ๋ยมาก
ปิดไฟไปเลย
อันนี้ก็ฟรีใช่ไหมโบเก้
ไม่ฟรีจ้า
ว้ายจริงเหรอลูก
นี่ไงนี่บอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ไง น้ำดื่มแอนที
แอททีลูกแอทที
ชัดสุด
ไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำหน่อย เห็นเขาบอกว่าที่นี่ห้องน้ำอลังการวังเวอร์มากเลยค่ะทุกคนไปดูค่ะ อลังการวังเวอร์มากเลยค่ะพูดอย่างนี้นะวังเวอร์เวอร์
นี่ไงห้องน้ำเรา
ไปครับผมไปเข้าไป
ซ้ำเดี๋ยวเปิดไฟก่อนเฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งจะไปเปิดไฟก่อนอย่าเพิ่งมา
5 4 3 2 1 0เปิดแป๊ม โอ้โห
โคตรหรูอ่ะอยากให้ห้องบ้านเราเป็นแบบนั้นบ้าง
โบเก้นอนตรงนี้ก็ได้ลูกมันใหญ่มากเลย
พ่อนั่นแหละนอน นี่ไง
นี่คือเป็น
นี่ไงมันมีเฮ
ใช่ครับ
คนนี้จะแค่หนึ่งก็ประจุ
โอ้โห
กดตึ๊ดตึ๊
Skibidi มากนะครับเพื่อนอ่านอะไรไม่รู้
คนเดียว
อันนี้ก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งห้องใหญ่มากเนาะห้องน้ำตัวนี้ก็จะเป็นอ่างนะครับ
ดูพ่อดิ
แล้วก็มี hand wash มีอะไรครบหมดเลยครับลองนั่งชักโครกสิ
ใช่
นั่งสินั่งว่าสบายไหมโอ้ใหญ่มากเลยทุกคน American Standard นะครับผม
นอนได้เลยนะคะ
โอเค นอนตรงชักโครกเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็มีน้องกรเรนดันนะคะ
ไม่ใช่แล้วน้องเดนเดีย อ่ะโอเค
เฮ้ยมีอะไรมีอะไรเป่าผมแล้วก็มีน้ำหอม
โอเคเป็นการรีวิวแบบ Skibidi มากนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะบดี้โดนเลือกไทยแลนด์มาก
<laughs> คือไม่รู้จะมีสาระอะไรบ้างหรือเปล่าไม่รู้เนาะเอาสยองอีกรอบนึงโยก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 เอาไปปล่อยนะทุกคนครับ
อุ้ยเย็นมาก
เนี่ยแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะครับ
ดูดีๆป้าเดี๋ยวนี้มา
เฮ้ยโอเค มีอะไรอยู่ในคอหนูน่ะใครมา กลางคืน
เออ
เอาใครมากอดคอหนูเหรอตื่นเช้ามาพ่อหนูปวดคอ
เป็นไปได้เหรอ
ใช่ก็จะมีอะไรมาเกาะอยู่คอ
เจนเลเจนเนเจน
<laughs> เอาละทุกคนครับรีวิว At Tree Resort เขาค้อแค่นี้พอนะครับไม่ต้อง
เฮ้ยทุกคน อันนี้คืออะไรอุ้ยใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เขาล็อกไว้คุณเลย
มีอะไรมากมาย โอ้ตรงนี้กรองแสงสวยมากโอเคครับผมปิดคลิปก่อนลูกแม่ถ้าปิดคลิปเถอะ
มันไม่หาย
แม่ไป
ฝากไว้ชอบนี้ให้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BOKEH TV นะคะมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปพักที่ไหน
และที่สำคัญคือเราลุ้นว่ามันจะมี
ทะเลหมอกหรือเปล่า
น้องหมอกมาไหมใช่ไหมลูกลุ้นไหม
บุญ
โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับได้เปิดดูซิเปิดวิวสวยๆให้พ่อหน่อยทุกคนดูครับปึ้ม
แดด
โอ้โห งดงามมากครับ สวัสดีครับ